สวัสดีครับท่านที่เคารพวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการย้าย ยูเทิร์นออกจากสามแยกนะครับ ตรงนี้มันเป็นรูปสามแยกนะครับ เนี่ยเป็นทางซอยเข้าไป เอ่อ นี่มันเป็นถนนหลักนะครับ ถนนหลักสุขุมวิทเนี่ย รถจะมาคอยเนี่ยเห็นไหมสามคันเนี่ยจะมาคอยเข้าสามแยกเนี่ยเข้าอย่างเงี้ย เวลาเขาเข้าไปเนี่ยมันจะมันจะเอ่อมันจะตัดกระแสรถทางหลักเนี่ย อ่ามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ รูปนี้ เนี่ยสามคันเนี่ยเขาคอยอยู่ตรงเนี้ย เขาจะเข้าสามแยกไปเนี่ย พอเขาเลี้ยวเข้าไปเนี่ยมันจะตัดกระแสหลักที่ที่ที่สองเลนเนี่ยที่จะวิ่งมาเนี่ยมันก็เกิดอันตราย แล้วรถในซอยที่จะออกมาเนี่ย ก็จะมาทางนี้ก็ตัดตัดกระแสหลักเนี่ยสองเลนนี้เหมือนกัน เป็นรูปตัวคูณเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ปลอดภัยนะครับ ถนนไฮเวย์ของเราเนี่ยยังมี สามแยกรวมอยู่กับยูเทิร์น ฉะนั้นการพัฒนาถนนไฮเวย์เนี่ยต้องพัฒนาแบบถนนชนบทอะเดี๋ยวนี้ถนนชนบทเขาพัฒนาจากสองเลนเป็นสี่เลน ทั่วประเทศเลยก็ทำได้สวยมาก แต่ทางไฮเวย์ของเราไม่ได้พัฒนา ไม่ว่าจะเป็นยูเทิร์นยูเทิร์นธรรมดาในไฮเวย์ก็ยังเป็นยูเทิร์นแบบโบราณ แล้วก็ ไฟแดงก็เป็นแบบโบราณ ไอ้ก่อนถึงยูเทิร์นก่อนถึงไฟแดงก็ไม่ได้ทำยูเทิร์น ถ้าเราทำ ถ้าเราย้าย ยูเทิร์นออกจากสามแยกจะเป็นลักษณะเหมือนรูปนี้นะครับ เราเปิดยูเทิร์นใหม่ สองข้าง เอ่อ เวลารถรถจะจะเข้าจะเข้าสามแยกอ่ะ เอ่อจะเข้าสามแยกแบบนี้นะครับ ก็เลยเลยมาห้าร้อยเมตร เลยตรงนี้ไอ้ที่เลี้ยวเดิมนะปิด แล้วเลยมาเปิดยูเทิร์นใหม่ เปิดยูเทิร์นใหม่เนี่ยเลยมาห้าร้อยเมตร แล้วก็ เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสามแยกไปก็ปลอดภัยนะครับ ไอ้รถทางนี้จะยูเทิร์นก็ไม่ไม่สับสนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีรถมันจะลดจำนวนลง เหลือน้อยมาตรงนี้ก็ยูเทิร์นได้สบาย ถ้าถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยมายูเทิร์นตรงเนี้ยก็อาจจะมาเจอกับไอ้รถที่กำลังออกมาจากซอยเนี่ยมาเจอกันตรงเนี้ยเนี่ยมันก็สับสนตรงนี้ แบบเดียวกันนะครับสองข้างนี้ก็เหมือนกันข้างเนี้ย เมื่อปิดยูยูเทิร์นเดิมมาเปิดสองข้างอย่างเงี้ยห่างห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตรเนี่ยตอนนี้ก็เลี้ยวซ้ายมาแล้วมาห้าร้อยเมตร แล้วก็เลี้ยวขวามายูเทิร์นไอ้ยูเทิร์นที่ที่ที่จะมายูเทิร์นตรงเนี้ย ก็มายูเทิร์นตรงนี้เอ่อ คือถ้าเป็นยูเทิร์นธรรมดาเนี่ย มันก็ไม่สับสนนะครับมันก็มันก็มีแค่สองยูทางนี้ยูทางนี้แต่ถ้ามันอยู่ในสามแยกมันจะสับสนเพราะว่ามันจะมีถึง ถึง ยูเทิร์นหนึ่งจังหวะ เข้าสามแยกสองจังหวะออกจากสามแยกสามจังหวะยูเทิร์นตรงนี้สี่จังหวะมันเป็นตัวคูณเนี่ยอันตราย ฉะนั้น ชาวโซเชียลของเราเนี่ยต้องช่วยกันรณรงค์ให้ทางไฮเวย์ทุกสาย ขยายยูเทิร์น ให้เป็นแปดเลนแล้วก็ ขยายยูเทิร์นให้ใหญ่ อย่างเงี้ยให้ทางตรงวิ่งผ่านตลอดรถยูเทิร์นก็ยูเทิร์นได้สะดวกนะครับแล้วก็เอายูเทิร์นอ่ะออกจากสามแยก เพราะเวลาในอุบัติเหตุในแต่ละปีอ่ะ เกิดจากสามแยกในยูเทิร์นอ่ะเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเกาะลอย สามแยก โรงพยาบาลสองพี่น้องคอฟฟี่เวย์ หลายแห่งถ้าเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเขาก็จะขอไฟแดงแบบสามแยกมะขามอ่ะ ตอนนี้ขอเป็นไฟแดงแล้ว แต่ถ้าทำ ถ้าถ้าทำแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องติดไฟแดงและถนนก็ไม่มีไฟแดงให้รถติดนะครับ คือเราสามารถยกเลิกไฟแดงด้วยการย้าย ย้ายยูเทิร์นออกจากสามแยกเนี่ยเลยไปกิโลนึงแล้วเลี้ยวเข้าเข้ามะขามได้สบายเลยตรงเนี้ย ยกเลิกไฟแดงได้ การทำไฟแดงเนี่ยมันทำให้รถติดนะครับอย่างน้อยก็นาทีหนึ่งสองนาทีอ่ะ แล้วก็ไม่ปลอดภัยด้วยเดี๋ยวนี้เพราะมีรถตู้คอนเทนเนอร์รถพ่วงทุกของหนักไอ้รถคอยไฟแดงอยู่บางทีเขาเบรกไม่ทันก็ชนท้ายนะครับ ฉะนั้นการพัฒนาถนนไฮเวย์เนี่ย ต้องพัฒนาให้ให้เท่าเทียมกับชนบทนะครับตอนนี้ชนบทพัฒนาไปไกลมากแล้ว เกินเกินไฮเวย์ไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ทางไฮเวย์ยังไม่ได้พัฒนาอะไรเลย ทางหลวงท่านก็อยากพัฒนานะครับแต่พวกพวกเราโซเชียลชอบคัดค้าน ฉะนั้นถ้าชาวโซเชียลสนับสนุนเนี่ยทางหลวงเขาอยากจะทำทั่วประเทศเลยเปลี่ยนยูเทิร์นพื้นราบธรรมดาเป็นยูเทิร์นแบบแปดเลนน่ะยูเทิร์นสะดวกย้ายยูเทิร์นออกจากสามแยกก็ปลอดภัยเอ่อเขาอยากทำแต่ตอนนี้ โซเชียลที่เราเห็นเราเข้าไปในป่าในดงในชนบทถนนเขาเรียบดีทุกอย่างเพราะอะไรเพราะข้างในไม่ค่อยมีคนเห็นเขาก็ทำได้ แต่เขาทำข้างนอกบนทางไฮเวย์เนี่ยชาวโซเชียลบางคนน่ะ ชอบไปชอบไปว่าเขาหาว่าเขาใช้งบประมาณไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนั้นจริงๆเขาอยากทำนะครับกรมทางหลวงอ่ะถ้าตอนนี้เรากลับใจเปลี่ยนใจบอกกรมทางหลวงว่าเออขอท่านทำทางไฮเวย์ทุกสายอ่ะ ขยายยูเทิร์นเป็นแปดเลนกับรถสะดวกได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่าเป็นทำเป็นยูเทิร์นแบบไอ้ หัวโตอ่ะ แล้วมันจะยูเทิร์นได้สะดวกปลอดภัยนะครับมันจะได้ไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุนะครับเออ เพราะว่าถ้าทำยูเทิร์นไอ้ยกระดับเกือกม้าเนี่ย มันก็แพงไป ฉะนั้นทำยูเทิร์นแบบแบบเนี้ยหัวโตแบบเนี้ยจะกลับรถสะดวกแล้วก็ง่าย ขยายออกไปเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องไม่ต้องเอาดินมาใส่นะครับตรงนี้ใช้ตีเส้นเอามันเท่ากับไอ้ตรงเนี้ยสามารถยูเทิร์นได้ไม่สะดวกเลยเพราะถ้าเอาดินใส่เนี่ยบางทีรถยาวๆมันจะติดกองดินถ้าทำแค่ตีเส้นเอาธรรมดาแบบเนี้ยทำเป็นยูเทิร์นแปดเลนแบบเนี้ย ยูเทิร์นสะดวกปลอดภัยง่ายๆนะครับเนี่ยไฮเวย์ทุกสายทำแบบเนี้ย ยูเปลี่ยนยูเทิร์นแบบเนี้ยแล้วก็ย้ายยูเทิร์นออกจากสามแยกถนนก็จะปลอดภัยแล้วก็ไปทำก่อนถึงไฟแดงอ่ะสามร้อยเมตรปัญหารถที่จะไปอยู่ไปยูเทิร์นไฟแดงไฟแดงรถก็ไม่ติดครับ มันมีหลายวิธีนะครับที่แก้ปัญหารถติดบนทางไฮเวย์อ่ะไม่ใช่จะคอยแต่มอเตอร์เวย์อย่างเดียว ชาวโซเชียลนี่เป็นพลังสำคัญถ้าช่วยกัน บอกทางหลวงให้ทำทางไฮเวย์ให้ดีกว่าทางชนบทนี่ต่อไปเดินทางสะดวกปัญหารถติดจะไม่มีไม่ต้องทำมอเตอร์เวย์เลยพัฒนาถนนเก่าเนี่ยให้มีคุณสมบัติเหมือนเหมือนมอเตอร์เวย์ได้ อาจจะทำเป็น ยูเทิร์นหลายๆอย่างอ่ะได้สะดวกปลอดภัยนะครับ ครับชาวโชขอชาวโซเชียลช่วยกันนะครับประชาชนช่วยกันอย่าคอยแต่กรมทางหลวงเพราะกรมทางหลวงอยากทำเราอย่าไปขัดเราบอกเขาว่าทำเลย ทางไฮเวย์ทุกสายจะปลอดภัย เหมือนทางหลวงชนบทเลยนะครับครับขอบคุณทุกท่านมากครับที่ดูจนจบสวัสดีครับ